นี่ครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านท่าเยี่ยมแล้วนะครับตำบลนนนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง พี่รถผมอยู่พี่นะครับ มาซ่อมเครื่องซักผ้ากับผม นะครับพี่น้องมาลำเดียวครับ ใครมีมด ใครมีมดท่าอยู่ในรถนะครับ เอา เดินทางมาซ่อมเครื่องซักผ้าฮอดบ้านท่าเยี่ยมแล้วพี่น้อง บ้านเข้มพอกเข้มพุ้งก็ว่ากันไปเดี๋ยวไปก่อนไปเจอกันพุ่นละหน้างานพุ่นละเนาะถ้ามีมดครับ มาฮอดแล้วครับมันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้าอ่าสองถังนะครับยี่ห้อโตชิบ้านี่มากับไทยมดคือเก่าครับพี่น้อง ไปได้มดนะครับวันนี้บ้านเข้มพุงเนาะครับเนาะ ครับมาทางบ้านไทยเยี่ยมนี่นะนี่มาทางเตาง่อยนะครับอืมนี่ครับอ้ายแล้วกันเลยนะครับ วันนี้เอาวันนี้ก่อนที่ผมจะซ่อมปกติผมสิเทสให้เบิ่งสกอนนะครับเนาะ ก่อนซ่อมกำลังซ่อมนะครับเนาะ ก็เฮ็ดคลิปในเบิร์คนจังได้หุ่นจักคอย ไปคลิปอาศัยเฮ็ดคลิปนี่นะครับลงคลิปดูดู วันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็สิมาเปิดให้เบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ปั่นแห้งนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือซักนะครับ อืมตัวนี้ซักลองเนาะ มิดนะครับมิดซีดีนะครับมิดจีดีเด้อ เออ <laughs> ปั่นแห้งก็ซื่อๆบ่มีเสียงพี่สังเลยนะครับมิดจีดีนะครับ นี่เซยเลยนะครับบ่มีอาการไม่หยังดอก เห็นไหมเปิดมึงเนาะ เซยเต้เว้ยนะครับอืม เอาโอเค เดี๋ยวผมทำการวัดปลั๊กมาก่อนนะครับสงสัยไฟสิบเข้าเครื่องนะครับมามาเปิดเบิ่งเนาะ เบิ่งผลงานเนาะครับมันเกิดจากพี่สังนะครับพุ่นนะ ดูดู นี่ครับมดมาเบิ่งนี่ ทั้งมดครับทั้งสองเลย ทั้งหมดทั้งสองเลยครับ ก็คืออาการนี่คล้ายๆแบบว่าสายกุดสายขาดแต่บ่แม่นนะครับ มุดเข้าไปจื้อเอทางโอเคประมาณนี้เอาแล้วครับมือใหม่นะครับต้องซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับนี่ ซื้อมาแล้วตัวใหม่มาเปลี่ยนเพราะว่าของเดิมมันมุดมุดมันเข้าเนาะ นี่ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะครับนี่แล้วก็จะเปลี่ยนก๊อกให้อ้ายแล้วน้ำนั่นนี่เออ
เอาหมุนเลยปั่นเลย
อืม นี่ครับซื้อก๊อกมาใหม่อ่าเดี๋ยวเขาการแก้ไขก่อน บัดนี้มาสรุปอาการเสียของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้กันครับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เกิดจากนะครับ มุดเข้าไปเห็นทางใส่สวิตช์นาฬิกานะครับผมก็เลยไปซื้อ อะไหล่มาใส่ใหม่นะครับเดินสายกะใส่งานได้ปกติครับผม ฝากนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับผู้ใดอยากซ่อมเครื่องซักผ้าอยากล้างเครื่องซักผ้าติดต่อได้ครับศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่ง เอาเบอร์ผม add ไลน์แล้วก็ส่ง location ให้ผมนะครับเพื่อสะดวกในการเดินทางนั่นเองนะครับ ราคาคุยกันตามเหตุตามปัจจัยครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับบ่แพงครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดติดตามให้ผมนะครับ อ่า แล้วก็ฝากกดไลค์นำแหน่ด้วยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ ฮะ
มันตีห้วยอยู่แบบปั่นให้กินนะ
บ่หัวครับ นี่ครับใช้งานได้แล้วเด้อนะครับ นะครับจะได้ฟังเสียงง่ายๆนะเดี๋ยวค่อยลองไปมึงเด้อ ลองตบปันแห้งนะครับเพราะปัญหามันไปเจอพร้อมกันเลยนะครับคล้ายๆว่าสายขาดแต่ว่าบังเอิญว่าหมดมันเข้าทั้งสอง สองลูกบิดเลยนะครับตอนนี้มันจะเบรกนะครับมันเบิ่งบ่ทันดอกมันเบรกนะครับ เออมันเป็นยัง